อาจารย์ข้ากล่าวไว้ว่าลิขิตฟ้าไม่อาจสู้ลิขิตดิน หนีฮาว สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆนะครับผมขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Your ที วีกันในวันนี้กันนะครับแหมเริ่มต้นกันเมื่อสักครู่นี้นะฮะแบบหนังจีนกำลังภายในครับแถมมาสีแดงอย่างนี้อีกโอ้โหจีนสุดๆไปเลยนะครับที่จีนอย่างนี้นะครับเพราะว่าตอนนี้ครับเพื่อนๆคิดเหมือนผมไหมครับว่าภาษาจีนเนี่ยเป็นอีกหนึ่งภาษาและเป็นอีกหนึ่งวัฒนธรรมที่มีบทบาทต่อประเทศไทยเราเป็นอย่างมากเลยนะครับไม่ว่าจะเรื่องของการติดต่อสื่อสารทางด้านธุรกิจนะครับหรือว่าพูดคุยกันอย่างมีความสัมพันธ์หลากหลายแบบนะครับวันนี้ครับผมพามาที่ที่หนึ่งนะครับซึ่งชื่อว่านี่เลยครับโรงเรียนภาษาจีน Future C นะครับหรือว่าเป็นศูนย์สอนภาษาจีนที่หลายๆคนมาร่ำเรียนที่นี่นะครับเรื่องราวในวันนี้จะเป็นยังไงบ้างนะครับถ้าพร้อมแล้วตามผมมาดูเลยครับ ขออนุญาตครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ เอ่ออาจารย์สุวรรณาอยู่ไหมครับ
ค่ะดิฉันนะค่ะค่ะสุวรรณาค่ะค่ะสุวรรณาค่ะ
อาจารย์นะครับ ท่านอาจารย์สวัสดีครับ
อ๋อ
ขอคารวะครับ ท่านอาจารย์ครับ เอ่อที่นี่คือศูนย์ภาษาจีนใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
ฟิวเจอร์ซีมาถูกที่แล้วครับตามมาเลยครับอาจารย์เชิญครับ รบกวนอาจารย์นิดนึงครับผม
ค่ะ
เอ่ออาจารย์ครับพอดี
ทานโทษมาจากไหนล่ะคะ
มาจาก Your ที
คะ
วีครับผม Your ที
ค่ะ
วี นะครับเป็นรายการวัยรุ่นที่หลายๆคนเนี่ยกำลังดูอยู่แล้วก็อยากจะได้เป็นประสบการณ์รวมถึงเป็นไอเดียนะครับในการดำเนินชีวิตด้วยนะครับวันนี้ครับเรากำลังพูดถึงเรื่องของภาษาจีนครับอาจารย์ครับอาจารย์ครับแล้วชื่อ
ค่ะ
Future C นี่หมายความว่าอย่างไรครับ
อ๋อค่ะก็ Future นี่มาจากคำว่า Future Chinese ค่ะย่อว่า Future C
อ๋อ ครับผม
หมายความว่าเราเราเรามองว่าภาษาจีนเนี่ยมีความสำคัญไม่เพียงแต่ปัจจุบันยังเป็นภาษาที่สำคัญในอนาคตด้วยนะคะค่ะ
อืม อ๋อครับผม
ส่วนภาษาจีนเนี่ยเราใช้คำว่าหมิงจงฮั่นหยู่จงซิน
แปลว่าอะไรครับ
อ่าหมิงหมิงตัวนี้หมายอักษรจีนตัวหมิงนี่แปลแกะสลักหรือจารึกไว้อุปมาว่าไม่มีวันลืมเลือนนะคะหมายความว่าประทับไว้อย่างยาวนาน
อืม ครับ อ๋อ
ในที่เราต้องการให้คนที่เรียนภาษาจีนจากที่นี่นะคะได้ความรู้ได้ประโยชน์จากที่นี่
ครับผม
สามารถนำไปใช้ได้ตลอดชีวิต
อ๋อเหมือนสลักจารึกไว้ในใจเลยไม่ลืมใช่ไหมครับครับผม
ค่ะ ค่ะ ค่ะค่ะก็ภาษาจีนก็ยากนะคะหลายๆคนก็บอกว่ายากก็อยากจะอยากจะฝากถึงทุกๆคนฝากรายการคุณไปถึงทุกๆคนว่าภาษาจีนเนี่ยยากแต่ว่าความจริงเราก็สามารถเรียนให้สำเร็จได้และคนที่สามารถเรียนจนสำเร็จได้เนี่ยต้องเป็นคนที่ไม่ธรรมดา
อืม ครับ ต้องมีมานะมากๆเลยครับ
ต้องมีความมุมานะมีความพยายามอะค่ะแล้วต้องจัดแบ่งเวลาให้กับการเรียนได้
ครับผม โอ้โหนี่คือเทคนิคดีๆนะฮะในการศึกษาภาษาจีนซึ่งผมว่าจริงๆแล้วเนี่ยสามารถประยุกต์มาใช้กับชีวิตประจำวันในศาสตร์ทุกๆแขนงได้เช่นกันนะครับ
ค่ะ
เอาละครับหลังจากที่พูดคุยกับเหล่าซือไปเมื่อสักครู่นี้นะครับตอนนี้ผมนั่งอยู่กับพี่อีกสองท่านด้วยกันครับก็คือพี่ปึ้งและพี่โจ้นั่นเองครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีสองคนเลยนะครับรบกวนแนะนำตัวนิดนึงครับ
ครับเอ่อพี่ธนพงศ์นพพันธ์นะครับเรียกว่าพี่ปึงละกันเพิ่งจะจบปริญญาตรีจากคณะรัฐศาสตร์ความสัมพันธ์ระหว่างประเทศจุฬานี่เอง
ครับ อ๋อ
ครับผมแล้วก็เอ่อวิชาเอกก็คือด้านความสัมพันธ์ระหว่างประเทศแล้วก็วิชาโทคือด้านเอ่อ
ฮะ
ศิลป์เอ่อประวัติศาสตร์
ประวัติศาสตร์ครับผม
ครับผมแล้วก็สนใจภาษาจีนเป็นภาษาที่สามกำลังจะไปเรียนต่อที่จีน
อ่า ได้ทุนรัฐบาลด้วย
ครับผม
นะครับ และพี่อีกท่านหนึ่ง
ครับอ่าผมอภิวัฒน์ทิติโชติรัตนานะครับชื่อเล่นว่าโจ้ครับก็จบมาจากอ่าวิศวกรรมศาสตร์จากจุฬาครับสาขาเคมีครับผม
ครับผม ต่อซื้อครับ ตอนนี้พี่ทั้งสองท่านเนี่ยได้ทุนรัฐบาลจีน ไปศึกษาต่อที่เมืองจีนด้วย
ค่ะ
ถูกไหมฮะ อยากทราบว่าทำไมถึงเลือกไปเมืองจีนนะครับ
ก็ทางโจ้ก่อนไหม
อ่ะพี่โจ้เป็นไง
ก็ คือผมก็เป็นเชื้อสายจีนนะฮะแล้วก็เวลามีคนถามว่าพูดจีนเป็นไหมเนี่ยคือเราก็จะพูดไม่เป็นฮะตอนนั้น
ฮะ อ่าฮะ
เรารู้สึกว่าอึดอัดมากเลยเวลาไปเมืองจีนก็พูดไม่เป็น
เออ
แล้วก็อ่านอะไรไม่ออกจะพูดอะไรก็อธิบายเขาไม่ได้
ครับ
ก็เลย
ก็เลยเลือกไปประเทศจีน
ใช่ก็เลยก็เลยไปมุ่งมั่นว่าต้องพูดจีนให้ได้
<laughs> เออ เออคือรู้สึกเหมือนเหมือนเจ็บใจที่แบบมีคนบอกเราพูดจีนไม่ได้แล้วเอางั้นงั้นไปเรียนจีนแล้วกัน
อ่าอ่าใช่ใช่ ใช่ฮะ
เออเก่งดีนะฮะพี่ปึ้งนะครับ
ครับเอ่อของพี่ก็ก็คือคงจะเป็นสองเหตุผลหลักๆก็คือเรื่องเรื่องแรกคือเรื่องตัวภาษาจีนที่ตอนนี้คงคงไม่ต้องพูดกันเยอะนะครับว่าภาษาจีนมันสำคัญมากน้อยแค่ไหนแล้วก็
ครับ อืม อืมอืมอืม
คือถ้าเราเลือกภาษาจีนอนาคตเราเห็นแน่นอนว่าทางภาครัฐทางภาคเอกชนก็ยังขาดบุคลากรที่มีความรู้แล้วก็เข้าใจประเทศจีนจริงๆคือคนพูดจีนได้ผมเชื่อว่าปัจจุบันไม่น้อยละ
อืม
แต่ว่าคนที่เข้าใจจริงๆว่าวัฒนธรรมเขาเป็นยังไงระบบกฎหมายเขาเป็นยังไงบ้านเมืองเป็นยังไงเศรษฐกิจการเมืองโดยเฉพาะการเมืองเป็นยังไงเนี่ยคนเข้าใจน้อยเพราะฉะนั้นคิดว่าถ้าเราเลือกไปเรียนที่นั่นเราน่าจะมีโอกาสอนาคต
ครับ อ่า
แล้วก็ ตัวเหตุผลที่สองก็คือนอกเหนือจากจากเรื่องประโยชน์ของภาษาจีนแล้วเหตุผลที่สองที่มองก็คือเป็นเหตุผลส่วนตัวว่า อย่างคล้ายๆโจ้ก็คือเราเกิดมาสิ่งแวดล้อมเราก็จีนแล้วก็เจอป้าป๊ามาม้าอาม่าอากงกินเฉาก๊วยแล้วก็ผักปวยเล้งมาตั้งแต่เกิดใช่ไหม
ครับ อืม เออ <laughs> ไม่มีภาษาไทยเลยนะแต่อย่าง
ไม่มีเลยพวกนี้โต๊ะเก้าอี้ภาษาจีนหมดเลยแต่ว่าเราก็ยังรู้สึกว่าเอ๊ะ
นะ
ทำไมเราถึงไม่สงสัยนะว่าคำพวกนี้มันมันมาภาษาจีนมันเขียนยังไงมันแปลว่าอะไรมามีที่มาที่ไปยังไง
เออเออเออนี่จริงจริง นะ
แล้วก็ถ้าเราอยู่ในสิ่งแวดล้อมอย่างนี้แล้วเนี่ยเราเริ่มเรียนภาษาจีนก็คิดว่าเราน่าจะได้เปรียบ
ครับ
คือถ้าเทียบกับคนไทยเชื้อสายจีนทั่วไปผมว่าผมก็คงไม่ได้เปรียบคนอื่นเพียงแต่ว่าเป็นจุดที่เรามองเห็นนั่นเองคือคนอื่นเขาอาจจะยังมองไม่เห็น
นะฮะ อืมอืมอืม
เขาอาจจะมองข้ามไปเหมือนน้องๆหลายคนที่ดูเขาอาจจะรู้สึกว่า ไม่เห็นรู้สึกไม่เคยเห็นเคยคิดเลยว่าพวกนี้เป็นภาษาจีนแล้วแล้วทำไมหรออืมแต่ว่าเรารู้สึกว่าเอ๊ะถ้ามันเป็นภาษาจีนอยู่แล้วเราเริ่มเรียนมันน่าจะน่ะมันน่าจะง่ายกว่าไปเริ่มเรียนภาษาฝรั่งเศสหรือน่าจะง่ายกว่าไปเริ่มเรียนภาษาดัตช์ภาษาอื่นๆก็เลยคิดว่าเออถ้าอย่างนั้นเราไปเลือกเรียนที่จีนแล้วกัน
เออจริงนะ อืม ครับผม อ๋อ เออเป็นเรื่องจริงนะที่แบบบอกว่ารอบๆตัวเรานี่คือมันจีนเนี่ยแต่แรกแล้วนะ
ใช่จีนมาก
อะไรก็จีนสีแดงผมว่าผมก็โดนว่าเป็นคนจีนแล้วครับเนี่ยเออนะ
ใช่
ลองซื้อครับแนวโน้มคนที่มาเรียนภาษาจีนในปัจจุบันตอนนี้เป็นยังไงบ้างครับ
แนวโน้มตอนนี้ก็คือคนที่มาเรียนเนี่ยนะคะก็จะเริ่มต้นจากเล็กๆเนี่ยอายุน้อยๆเนี่ยมากขึ้น
อือหือ อ๋อเด็กน้อยนะ
ค่ะ เด็กน้อยเลยค่ะ ค่ะก็ประมาณเนี่ยค่ะประมาณอนุบาลสองอนุบาลสามอะค่ะ
อุ้ยเขายังพูดภาษาไทยไม่ชัดเลยนะครับอาจารย์
ค่ะ
<laughs> ให้พูดภาษาจีนแล้วเหรอครับ
ค่ะคือคุณพ่อคุณแม่เขาบอกว่าเด็กเรียนได้แล้วก็เวลาโตขึ้นจะได้ไม่รู้สึกว่าเป็นภาษาที่มันแปลกหรือสำหรับเขาเขาจะคุ้นเคยค่อยๆทำความคุ้นเคยกับภาษาไป
อืมอ๋อ อ๋อคือคือให้สนิทกันก่อน
แต่ส่วนมากใช่ค่ะส่วนมากผู้ปกครองก็จะบอกว่าไม่ต้องไปซีเรียสเขามากนะ
อืม ครับผม
คือไม่ต้องไปเข้มงวดมากให้เขาค่อยๆเคยชินค่อยๆปลูกฝังทัศนคติที่ดีต่อการเรียนภาษานะคะค่ะแล้วก็
อืม ครับผม อืม
แนวโน้มอีกอันนึงที่เห็นก็คือว่าเป็นเด็กเด็กที่เรียนเก่งเนี่ยก็หันมาเรียนภาษาจีนมากขึ้นนะคะแล้วก็หันมาสนใจที่จะไปเรียนในประเทศจีนมากขึ้นนะคะเรียนรู้วัฒนธรรมจีนมากขึ้น
อ๋อ ครับผม
ค่ะ
อืมเอ๊ะอาจารย์คำนี้แปลว่าถ้าเกิดคนที่ไม่ใช่มีเชื้อสายจีนหรือว่าไม่ได้ไม่ได้เป็นคนที่เรียนเก่งอยู่แล้วเนี่ยจะมาเรียนภาษาจีนได้หรือเปล่าครับ
ค่ะ เออได้ค่ะก็คือจะต้องมีความมุ่งมานะค่ะจริงๆแล้วเด็กเก่งเนี่ยถ้าเขาไม่มีความมุ่งมานะก็เรียนไม่สำเร็จนะคะ
อืม อ๋ออันนี้อันนี้เกี่ยวข้องมากๆเลย
อันนี้ อันนี้เป็นเป็น ดิฉันคิดว่าเป็นเรียนได้ ดีมากน้อยแค่ไหนเนี่ยนะคะไปได้ไกลแค่ไหนเนี่ยชี้ขาดที่คนเรียน
ครับ อืมอ๋อไม่ได้เกี่ยวข้องกับว่าคุณจะเรียนเก่งวิชาอื่นวิชานี้ไม่เก่งแล้วจะเรียนภาษาจีนไม่ได้
อยู่ที่ เขาอาจจะเขาอาจจะได้เปรียบอาจจะได้
อืม
อาจจะมีข้อได้เปรียบตรงที่ว่าถ้าอาจจะเก่งทุกวิชาแต่ถ้าเขาจัดเวลามาไม่ได้ก็เรียนไม่สำเร็จเหมือนกัน
ครับผม
นะคะคืออยู่ที่การอยู่ที่การจัดเวลาแล้วก็อยู่ที่เรามีความมุ่งมุ่ง
อ๋ออันนี้แล้วแต่คนแล้วแต่คน ครับ
มุ่งมามุ่งมานะแค่ไหนมีความพยายามแค่ไหนนะคะแล้วก็เห็นความสำคัญมากน้อยแค่ไหน
ฮะ อ๋อ ครับผม
นะคะคนไทยเนี่ยเราไม่รู้ว่าในชีวิตความเป็นอยู่ของเราเนี่ยมีมีวัฒนธรรมทางจีนเนี่ยกับหรือวัฒนธรรมตะวันออกเนี่ยผสมอยู่มากนะคะยกตัวอย่างเช่นว่าภาษาไทยกับภาษาจีนเนี่ยมีคำที่มีการออกเสียงเนี่ยคล้ายกันเนี่ยมีถึงสองสามพันคำด้วยกันแต่คนไทยเรา
อืมครับผม ครับ โอ้โห เป็นพันเลยเลยเหรอครับ
ใช่ค่ะยกยกตัวอย่างเช่นคำว่า กว้างนะคะ
กว้าง
กว้างอ่าในภาษาจีนใช้คำว่ากว้าง
อ่า อ้าว
ค่ะ
เขียนวรรณยุกต์เองเล่นง่ายจังเลยอะ
นะคะอ่าใช่ค่ะแล้วก็คำคำภาษาจีนอ่านออกเสียงว่าเปี้ยนเนี่ยภาษาไทยเราก็แปลว่าเปลี่ยน
ครับ เปลี่ยนแบบเปลี่ยนแปลง
เปลี่ยนแปลงใช่เปลี่ยนแปลงใช่ค่ะใช่
อ๋อภาษาไทยเล่นง่ายนะเติมลอลิงเข้าไป
นะคะอ่าใช่ แล้วก็เราพูดว่าที่หนึ่งที่สองเนี่ยภาษาจีนใช้ว่าตี้อีตี้เออ
ครับ จี้อีจี้เออ
ตี้ตี้นี่ก็แปลว่าลำดับที่หรือที่อ่านะคะคือจริงๆมีคำแบบนี้อยู่อ่ะสองสามพันคำแต่คนไทยเราที่ไม่ได้เรียนภาษาจีนเนี่ย
อ๋อครับ ไม่ไม่รู้เลยนะครับอาจารย์
ก็ก็อาจไม่รู้ว่าจริงๆมีการการออกเสียงที่เหมือนกันอยู่เยอะ
ครับผม
แล้วก็คนจีนที่เขาอาจจะรู้ภาษาไทยไม่มากเขาก็ไม่รู้เหมือนกันว่าภาษาไทยเรามีคำแบบนี้อยู่เยอะที่ถ้าหากว่าเราเราสามารถใช้จุดเนี้ยในการทำให้คนไทยเนี่ยเข้าใจแล้วก็จินตนาการได้เนี่ยนะคะมันก็จะมีมีหลักในการจำ
อืม ครับผม
การออกเสียงในภาษาจีนมากขึ้นจริงๆมีเยอะมากเช่นคำว่าแผ่น
อ๋อ
แผ่นของเขาภาษาจีนอ่าอ่าหนึ่งแผ่นสองแผ่นภาษาจีนใช้คำว่าเพี้ยน
แผ่นกระดาษเนี่ยนะครับ อือฮะ เพี้ยน เออผมว่าคนไทยเล่นง่ายจริงนะ
ก็ก็คุณคุณดูคำว่าม้าม้านะคะ
ครับผม
ม้าภาษาจีนเขาว่าหมา
หมานะครับคนไทยเรียกเพี้ยนเป็นหมา
หมาก็เป็น เป็นม้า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 
<laughs> คนละอย่าง อ๋อเป็นม้านะครับ
เป็นม้าค่ะใช่ค่ะใช่ค่ะค่ะค่ะ
อืมครับผมเอ๊ะ
อันนี้แค่แค่ออกเสียงอย่างเดียวนะอย่างอื่นยังอีกเยอะเยอะมากอะนะคะ
ครับผม แปลว่าคนไทยนี่ถือว่าได้เปรียบถ้าเกิดจะเรียนภาษาจีนมากๆ
ใช่ค่ะใช่ใช่ใช่ค่ะ
ใช่ไหมครับอย่างพี่ปึ้งกับพี่โจ้เองเนี่ยนะครับโอเคเรารู้แล้วว่าทำไมถึงเลือกไปเรียนที่ประเทศจีนนะครับแต่อยากรู้ว่าเอ๊ะจุดเริ่มต้นที่เรามาสนใจภาษาจีนจริงๆแล้วเนี่ยคืออะไรครับเพราะอย่างตอนนี้นะผมว่าโอ้โหวัฒนธรรมญี่ปุ่นมันก็เคยเข้ามา
ใช่ค่ะ อืม
ครับ
แรงมากตอนนี้เกาหลีอย่างนั้นยังไงแบบโอ้โหล้วนมากๆไม่ไม่เป็นเรื่องเรียนสองอย่างนี้ครับ
ครับ ก็คือจริงๆจะบอกว่าจุดเริ่มต้นคือจริงๆเกิดมาก็ผูกพันอยู่กับกับเชื้อสายจีนมาตลอดตั้งแต่ตั้งแต่เด็กๆใช่ไหมครับก็เรียกอาม่าก็อาม่าหมายถึงคุณย่า
อ่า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 ครับ อ่าถูก
อาม่าก็พูดตั้งแต่เด็กอ่าเรียกเจ้าหนีไว้ถักว่าเงื้อเรียกเจ้าหนีม้วยแปลว่าทำไมทำไมเรื่องไม่เรียนทำไมคือเธอถึงไม่เรียนภาษาจีนนะอย่างนี้จะไปทำยังไงจะไปทำอะไรกินอะไรอย่างนี้
เออ เออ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 
แต่ว่าตอนนั้นก็ยังไม่เห็นความสำคัญมาเห็นจริงๆเนี่ยก็คือตอนเข้ามหาวิทยาลัยแล้วตอนปีสองเริ่มรู้สึกว่าโอ้เพราะเราเรียนรัฐศาสตร์ด้วยความสัมพันธ์ระหว่างประเทศด้วยก็เริ่มเห็นว่า
อืม ทำไมอะ อ๋อ
ประเทศที่มัน ในในสายตาผมมองว่ามันไม่ได้ยิ่งหย่อนไปกว่าอังกฤษหรือสหรัฐอเมริกาเลยรู้สึกว่าใช่ไหมแนวโน้มแล้วแล้วเขากราฟก็ขึ้นเร็วมากก็ขึ้นแบบปื๊ดขึ้นไปเลยก็คิดว่า
จีนเนี่ยนะฮะ อ่าฮะ อืม
ทั้งเศรษฐกิจการเมืองแล้วเราอยู่ใกล้กันแค่นี้แล้วเรามีวัฒนธรรมแฝงอยู่ในตัวอย่างน้อยก็ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วเนี่ยมัน
อืม
มันน่าจะได้เปรียบคนอื่นหรืออาจจะอีกเหตุผลหนึ่งว่าเรารู้สึกว่าถ้าเราเริ่มเรียนภาษาอื่นที่เป็นภาษาที่สามที่เป็นญี่ปุ่นเป็นเกาหลีเนี่ยเราไม่มีอะไรเหล่านี้เลยอย่างไม่มีข้อได้เปรียบอย่างที่พูดกับพูดกับแพทย์ไปแล้วเมื่อกี้นี้
ฮะอ๋อมันไม่มีของเกี่ยวข้องกันเลย
ใช่แต่ว่าอันนี้มันมันน่าจะเออมันน่าเราน่าจะได้เปรียบคนอื่นมากกว่าก็เลยเริ่มเรียนแล้วพอเริ่มเรียนโอเคแรกๆมันก็ยากแต่ว่า
อาจจะยากกว่า ครับผม
มันก็ท้าทายเพราะว่ามันมีหลายคำอย่างที่อาจารย์เราซื้อเราซื้อว่าไปแล้วว่าหลายๆคำรู้สึกว่าภาษาไทยใช้คำนี้จีนก็ใช้คำนี้และยิ่งผมมีเชื้อแต้จิ๋วอยู่ด้วยก็ยิ่งรู้สึกว่าที่บ้านก็เคยพูดคำนี้
ฮะ อืม
ป้าบอกว่าเนี่ยทำไมทำไมไม่นอนเช้าหน่อยพรุ่งนี้จะได้อู่เจงซิงแปลว่าอะไรอ่าแปลว่าอะไรแปลว่าอะไรไม่รู้แต่ว่าพอมาเรียนภาษาจีนกลางแล้วรู้สึกว่าเออเออ
อืม <laughs> แปลว่าอะไร
อ๋ออู่เจงซิงมันแปลว่าเอ่อ有精神ซึ่งซึ่งแปลว่าจะได้มีจะได้มีมีมีชีวิตชีวาสดใสมีสปิริตอ่าก็เอ้ยรู้สึกว่าเอ้ยอ๋อ
อ้าวไม่รู้เรื่องใหญ่เลยฮะ อ๋อ อ่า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 
ฟังมาตั้งแต่เด็กเพิ่งจะเข้าใจเดี๋ยวนี้นี่เอง
มันมันเลยรู้สึกสนุกด้วย
ก็เลยสนุกพอยิ่งเรียนยิ่งสนุกยิ่งเรียนยิ่งสนุกเจอคำใหม่ๆก็จดมาถามเราสื่ออุตส่าห์ไปลอกคำจากหัวเตียงมา
ฮะ อ่า ครับ จริงเหรอฮะ
ว่าหัวเตียง
ปรากฏเป็นยี่ห้อเตียง
เป็นเตียงอาม่า
อ๋อ
เป็นเตียงเตียงเตียงคุณย่าสมัยก่อนมันจะมีเป็นไม้แกะสลักก็มีคำก็มีคำอ่านไม่ออกแต่รู้ว่ามันต้องเป็นคำที่ความหมายดี
ครับผม อืม เห็นตั้งแต่เด็กแล้ว
เห็นตั้งแต่เด็กและคำนี้นอนเตียงนี้มาตั้งนานก็เลยเอากระดาษไปลอกลอกลายออกมาแล้วก็มาถามอาจารย์อาจารย์ก็ตอบได้
เออ โอ้เป็นลอกลายมาเลยเหรอฮะ
ใช่ลอกลายออกมาก็คือ
เอามาโชว์หน่อยไหมเอามาป่ะ
อ๋อ
<laughs> ไม่ได้เอามาครับวันนี้
ฮะ
<laughs> อ๋อเพราะตอนนั้นยังเขียนไม่เป็น
อ่า
อ่าอาจารย์ก็ตอบได้ก็เลยรู้สึกว่าเอ้ยมันท้าทายแล้วจริงๆมันรอบตัวเรามันไม่ได้น้อยเราจะคิดว่าเรียนภาษาอังกฤษง่ายเพราะว่าโอ้ภาษาอังกฤษทั้งนั้นเลยไปทางไหนก็มีภาษาอังกฤษดิกชันนารีจีนก็มีภาษาอังกฤษ
นี่ อืม อ่าจริง เออ
ใช่ไหมแต่ว่าจริงๆแล้วเราไม่รู้ตัวภาษาจีนมันมีไม่ได้น้อยไปกว่ากันใช่
มันแทรกซึมอยู่ในประเทศไทยเรา
ใช่ก็เลยคิดว่าโอเคถ้างั้นเราเริ่มเรียนตั้งแต่ปีสองก็จริงจริงนับมาถึงตอนนี้ผมก็เรียนมาแล้วประมาณสามปี
อ๋อ ฮะ ถือว่าเยอะเหมือนกันนะฮะ
พอสมควร
เยอะไหม
ครับ
สรุปง่ายๆนะของพี่ปึ้งก็คือเกิดจากความแค้นนะในสมัยเด็กที่พูดไม่ออกฟังไม่รู้เรื่องนะ <laughs> เลยมาเปลี่ยนในตอนปลาย
ใช่คงจะจะว่างั้นก็ได้จะว่างั้นก็ได้ครับ
นะ อ่ะพี่โจ้บ้าง
คือผมผมรู้สึกว่าตอนนั้นตั้งแต่ตอนมปลายแล้วคือโรงเรียนเขาสนับสนุนให้เรียนภาษาที่สาม
อืม
ก็มีเอ่อภาษาจีนเยอรมันอะไรเงี้ยฮะ
ครับ
คือผมรู้สึกว่า มีคนบอกว่ามันยากก็เลยอยากรู้ว่ามันยากจริงไหม
อืม
เลยอยากจะลองท้าทายดูว่ามันยากจริงไหม
เขามีแต่ยากเราไม่เอานะพี่โจ้
นะฮะ <coughs> ครับผมแล้วคือภาษามันเป็นแบบอักษรภาพนะฮะ
ครับ
มันไม่เหมือนภาษาเยอรมันที่ว่า
เออมันเป็นตัวตัวเนาะ
คือมันจะอ่าใช่ใช่มันจะฝึกฝึกความอะไรอะฝึกวาดเหมือนกับเวลาเรียนเหมือนกับเรากำลังเรียนวาดเขียนอยู่อะ
โอ้ยเราชอบศิลปะด้วยดิพี่
ฝึกจินตนาการ ก็
เออ
ชอบนิดหน่อยชอบนิดหน่อยฮะ
ฮะ อืม
เราได้จินตนาการว่ามันมาจากอะไร
อ๋อ
ฮะ
อุ๊ยภาษาจีนมันมีอะไรมากกว่าที่ผมคิดเยอะเลยนะครับ แล้วอย่างตอนนี้เนี่ยนะครับผมว่าหลายๆคนอาจจะ สนใจที่จะเริ่มมาเรียนบ้างแล้วหลายๆคน กำลังลังเลอยู่ว่าเอ๊ะจะไปเรียนจีนหรือเรียนญี่ปุ่นหรือเกาหลีดีตอนนี้เนี่ยอยากให้เราซื้อช่วยแนะนำครับว่าเอ๊ะตอนนี้ความสำคัญของภาษาจีนเนี่ยมากน้อยแค่ไหนยังไงบ้างครับ
ความสำคัญให้ให้ให้น้องสองคนนี้พูดดีไหมคะว่าเห็นในมุมมองของคุณเห็นความสำคัญ
เออ ครับผมเฮ้ยเมื่อกี้พี่พี่พี่ปึ้งเหมือนมีเหมือนมียกมานิดนึงแล้วนะเออ
ยังไงบ้างดีไหมคะยกยกนอกจากอ่า นอกจากที่ว่าว่ามองว่าใกล้ตัวเป็นเราเป็นคนเชื้อเชื้อสายจีนเนี่ยนะคะเพราะตอนนี้คนทั่วโลกเขาก็เรียนไม่ได้ไม่ฝรั่งก็เรียนเกาหลีก็เรียนญี่ปุ่นก็เรียนนะคะคนที่เราเห็นที่เราไปเห็นที่จีนเนี่ย
ฝรั่งก็เรียนนะฮะ อือฮึ
คนที่จบด็อกเตอร์ทางด้านเอกภาษาจีนของ
ครับผม
บี แอล ซี ยู เนี่ยเป็นตัวแทนนักศึกษาขึ้นพูดที่เป็นชาวอียิปต์
อียิปต์
อียิปต์ค่ะเป็นชาวอียิปต์ไม่ใช่ค่ะแล้วก็มีคนที่ดำๆแอฟริกาก็เยอะนะคะคือเรียกว่ามีทุกทุกชนชาติอ่ะ
จากกรุงไคโรด้วยนะครับ อ่าฮะ ผมว่าผมว่าน่าน่าสนใจสนใจนะถ้าเกิดเห็นพวกนิโกรเขาพูดภาษาจีนกันนะ
คือ ใช่ใช่ใช่ค่ะ อ่าอ่าดิฉันมีมีมีรูป
พูดชัดด้วยครับ
พูดชัดด้วยฮะ
มีรูปให้ดูด้วยนะคะมีรูปด้วยอ่ามีรูปด้วยแล้วก็คือมองว่าอนาคตเนี่ยเราอาจจะไม่ใช่สื่อกับคนจีนที่มีอยู่ทั่วโลกอย่างเดียวเราจะสื่อกับคนเกาหลีสื่อกับคนทวีปอื่นๆเนี่ยโดยใช้ภาษาจีนเป็นสื่อก็ก็ได้อะค่ะ
มีลูกด้วยครับ โอ้โห ครับผม อืม อืมก็คือต่อไปเนี่ยภาษาจีนมันอาจจะขึ้นมาแทนหรือเคียงคู่กับภาษาอังกฤษก็เป็นได้ อาจารย์มองว่าอย่างนี้ไหม
ก็ก็อาจจะอาจจะเป็นไปได้ค่ะ
ครับผมโอ้โหเอาละครับจนถึงตอนนี้นะฮะเราเห็นภาพแล้วว่าภาษาจีนเนี่ยมันไม่ใช่แค่ภาษาที่ใช้การสื่อสารอย่างเดียวนะครับแต่ว่ามันส่งผลต่ออะไรหลายๆอย่างไม่ว่าจะเป็นวัฒนธรรมรวมถึงความสัมพันธ์ด้วยเอาล่ะเดี๋ยวช่วงหน้านะครับเรามาดูกันว่าพี่ทั้งสองคนนี้จะมีแนวโน้มการใช้ชีวิตแนวทางการเรียนต่อที่เขาได้ทุนรัฐบาลมาแล้วตอนนี้เนี่ยนะครับยังไงกันบ้างเดี๋ยวพักกันแป๊บเดียวครับ